สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมสัว วันนี้ผมจะมารีวิววิตามินซีอึงดังนะครับ ซองเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็จะมาบอกผลด้วยว่าหลังจากที่ทดลองกินมาหนึ่งเดือนแล้วผลจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับจะมาพูดถึงเรื่อง ประโยชน์ของวิตามินซีอึนดังนะครับ อันนี้จะเป็นวิตามินซีอึนดังจากเกาหลีเลยนะครับ แผงจะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะมีหกแผงครับ ในซองก็ ซองละประมาณร้อย สี่สิบกว่าบาทนะครับ เม็ดจะเป็นเม็ดสีขาวนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูก็ได้ จะเป็นแบบนี้นะครับ เม็ดสีขาว เห็นไหม โอเค ก็จะมี ช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะครับ แล้วก็ สร้างช่วย เสริมคอลลาเจนในร่างกายนะครับ ที่มันเสื่อมสภาพนะครับ แล้ว ทำให้จุดด่างๆบนใบหน้าก็ค่อยๆจางไปครับ หลังจากทดลองใช้มาหนึ่งเดือน ยังไปรวมไปถึง สร้างภูมิต้านทานในร่างกายด้วยนะครับ สำหรับคนที่เป็นโรค โรคง่าย หรือว่า แบบ ไม่สบายง่ายอะไรเงี้ยก็สามารถกินแล้วมันสามารถ ต้านทานโรคแบบโรคหวัดโรคอะไรต่างๆได้นะครับ ครับแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของผิวขาวกระจ่างใส แล้วก็ผิวนี้นุ่มเนียนเลยครับ หลังจากใช้มาหนึ่งเดือน อันนี้ทดลองนะครับ ส่วนวิธีการกินนะครับ ก็ จะกินวันละหนึ่งเม็ดครับ หรือว่าใครกินสองเม็ดก็ได้ครับ ช่วงเย็น จะเป็นช่วงเช้าเลยครับ ช่วงเอ่อหลังกินอาหารเสร็จนะครับ แล้วก็ช่วงก่อนนอน ก็สองเม็ด ก็หกสิบเม็ดก็หนึ่งเดือนก็หมด วันนี้ก็วันหมดพอดีนะครับ หกสิบเม็ดหนึ่งหนึ่งเดือนนะครับ วันละสองเม็ด อ่าแล้วก็อีกเรื่องนึงครับ เรื่องน้ำหนักครับ ก็ช่วยเผาผลาญพลังงานได้ดีเหมือนกันนะครับ น้ำหนักก็ลงนะครับ แต่ว่าลงไม่มากเท่าไหร่ ลงน่าจะประมาณ กิโลกิโลสองกิโลแค่นี้เองครับ ส่วนเรื่องรสชาตินะครับ ก็จะวิตามินซีก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับ ว่ามันจะเปรี้ยว แต่ว่าอันนี้เป็นวิตามินซีเพียวๆ หนึ่งพัน มิลลิกรัมเลย จะเปรี้ยวมาก ถ้าอมนี้น่าจะไม่ไหวครับ ต้องแบบกลืนไปเลย สำหรับใครที่สนใจนะครับ จะเป็นซองแบบนี้นะครับ แล้วก็ ราคาจะตกประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ แล้วจะมีหกสิบเม็ดก็ตกเม็ดละ สองถึงสาม บาทนะครับ อ่า สำหรับใครที่สนใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ที่ผมร้านที่ผมซื้อนี่นะครับ ในใน Shopee ให้นะครับ ครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับรอดูว่า อี พี หน้าผมจะเอาอะไรมารีวิวหรือว่าเอาสิ่งดีๆอะไรมาบอกทุกคนนะครับ ขอขอบคุณครับ